สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราเริ่มต้นทริปกันอีกแล้วนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะไปไหนกันคะ
ญี่ปุ่นอีกแล้วครับ
ค่ะ รอบนี้เราไปกันกี่วันคะพ่อ
เก้าวันครับ
อ๋อ เราไปกันกี่คน สามคนเหมือนเดิมนะคะ
ใช
แต่รอบนี้มันมีความพิเศษนะ
่
เราจะมีการเช่ารถกันด้วย
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกของการขับรถที่ต่างแดนเลยนะเนี่ย
แล้วก็เราก็จะไปสายการบินใหม่ ไม่ใช่สายการบินใหม่ สายการบินใหม่สำหรับพวกเรา เพราะครั้งแรกที่จะขึ้นสายการบิน เอ เอ็น เอ นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไงบ้างนะพ่อเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปติด
พร้อมไม่พร้อม
ต้องพร้อมนะครับ
ครับ
โอเค let's go
Let's go.
วันนี้แม่เป้ น้องเมคา มาทำอะไรกันครับ
ไปกินข้าวกัน
มากินข้าวกัน กินข้าวเสร็จแล้วไปไหนครับ
ไปไปขึ้นเครื่องบิน
ไปขึ้นเครื่องบิน ไปไหนนะลูก
ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นนะคะ เอานะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้น้องเมคาแม่เป้แล้วก็พ่อต๋องจะไปญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดีใจไหม น้องดีใจมากนะคะ เป็นทริปพาน้องไปเที่ยว เพราะว่าน้องอยากเห็นหิมะ แต่เดือนเมษาเนี่ยมันจะเห็นหิมะได้ที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันว่าเราได้เห็นไหมนะคะ แล้ววันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่แม่เป้และน้องเมคาพ่อตองจะได้ขึ้นสายการบิน เอ เอ็น เอ รู้จักไหมลูก
แอร์เอเชีย
ไม่ใช่แอร์เอเชีย
เป็นครั้งแรกของทางครอบครัวนะคะ กับการได้ขึ้นนั่งสายการบิน เอ เอ็น เอ นะคะ สายการบินของญี่ปุ่นเหมือนกัน ซึ่งที่ผ่านมาแม่เป้เคยนั่งแต่ แจวนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกสำหรับ เอ เอ็น เอ ค่อนข้างประทับใจเลยค่ะ เพราะว่าที่นั่งอะค่ะ ตรงที่วางขา มีพื้นที่ว่างค่อนข้างเยอะ สามารถยืดขาได้สบาย สำหรับคุณพ่อเองอะนะคะ คุณพ่อที่ค่อนข้างตัวใหญ่ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ก็สามารถนั่งได้สบายนะคะ ไม่เมื่อยเลยค่ะ ประทับใจทีเดียวค่ะ น้องเมคานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ มีความสุขทั้งไฟล์ขาไปและขากลับค่ะ สบายๆเลยค่ะ เหมาะกับสายการบินนี้คิดว่าเหมาะกับครอบครัวนะคะ เพราะว่าไฟล์ขากลับนี้แม่เห็นว่ามีเด็กๆหลายครอบครัวนั่งกันนะคะ แปลว่าทุกคนคงมองแล้วว่ามันสะดวกสบายนะคะ เพราะมันเป็น full service ด้วยนะคะ
โอ้ยเขามีอะไรให้เราด้วยอ่ะ
อามินตัวต่อครับมาได้ปิกาจูอะ
ไหนแม่ขอดูหน่อย โอ้เขามีของขวัญให้น้องๆด้วย น้องดีใจไหม
ใจ
ดีใจไหมดีใจไหม
อ่ะป้าปิดเครื่องดีกว่าปิดละ
ในส่วนของอาหารนะคะ น้องเมคาก็ค่อนข้างที่จะชอบเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยจะชอบขอสั่งน้ำ Apple Juice อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เรามีการจองอาหารล่วงหน้าสำหรับเด็กไว้นะคะ ว่าให้เขาเตรียมไว้ให้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจองไว้ล่วงหน้า เขาก็จะมีการเตรียมการไว้ให้เลยนะคะ ก็น่ารักคล้ายๆเบนโตะสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ รสชาติแล้วก็สำหรับแม่เป้ว่าก็เป็นรสชาติอาหารทั่วไปสำหรับอาหารบนเครื่องนะคะ ไม่ได้ว้าวมากนะ แต่ก็มีให้กินอิ่มแน่นอนนะคะ เต็มโต๊ะนะคะ และโดยเฉพาะไฟล์ขากลับนะคะ มันก็จะมี บินกลางคืนนะคะ มันก็จะมี snack ให้ด้วย แล้วก็จะมีไอศครีมให้ด้วยนะคะ จริงๆคิดว่า flight ขาไปอะค่ะ ถ้าเราขอนะคะ ก็ได้อยู่แล้วแหละในส่วนของ snack ที่เป็นถั่วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีแจกให้ทั่วไป แม่เป้ก็ลองขอดู อ้าว เขามีถั่วให้ตั้งแต่ flight ขาไปนะคะ ก็สำหรับเด็กๆก็ชอบกันเลยนะคะ ขนมมีให้เพียบเลยค่ะ
<laughs> นะคะ ตอนนี้เรา กำลังรอนะคะ เรามาลงสนามบินนาริตะแล้ว แล้วก็เราจะจะมีการต่อเครื่องไปลง NAGOYA นะคะ นี่เราอยู่ที่ตรงนี้ ยังไม่ถึงไหนนะคะ แม่พี่ก็ ซื้อขนมอีกแล้ว อันนี้เป็นถั่วจำได้เลยตัวหนังสือตัวนี้ถั่วยี่ห้อนี้อร่อย แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นรสชาติแบบว่า รสชาติไม่ใช่อันนี้ด้งใช่ไหม อันนี้รสพิซซ่ารสแกงกะหรี่อะไรอย่างนี้
เป้แกะให้น้องฮาหน่อยเป้เป้เป้แกะให้น้องไม่ฮาหน่อย
อ๋อถ้าป๊าป๊าแกะให้นะลูก อันนี้ดูน่ากินมากแม่ก็ซื้อมาแล้ว มันเป็นขนม limited ของ Tokyo นะคะ limited edition นะ แล้วก็อันนี้ดูน่ากินสุดๆเลย นี่ Tokyo ช็อกโกแลตโมจินะหูยแม่เป้เห็นอะไรที่มันเป็นไส้หนึบๆแม่เป้พลาดไม่ได้นะ เดี๋ยวถ้าอร่อยเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนะ รีวิวตอนไปอยู่ที่พักก็ได้ ยังไม่ถึงที่นะคะ ยังต่อเครื่องต่อกันอยู่ <laughs> โอ้ my god
เป็นการเดินทางที่แสนยาวไกลนะคะ อย่างที่บอกว่าเรานั่งสายการบิน เอ เอ็น เอ นะคะ ปลายทางเราคือ HAKUBA นะคะ เราก็จะนั่งไปลงที่นาริตะก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการต่อเครื่องจากนาริตะไปจูบุนะคะ ก็จะคือสนามบิน NAGOYA ซึ่งพอถึงตรงนี้เนี่ยเราก็มีการแวะพักนะคะ ค้างที่นี่หนึ่งคืน อันนี้เป็นอาหารมื้อเย็นของเรานะคะ ก็เหนื่อยกันมากนะคะ ก็ไปถึงก็มีอะไรก็กินได้ก็เอาเลยนะคะ หลังจากนี้นะคะ หนึ่งคืนเช้าขึ้นมาเนี่ย เราก็จะนั่งรถไฟนะคะ ไปที่ NAGANO ค่ะ ซึ่งที่ NAGANO เนี่ยค่ะ เราก็จะมีการ จองรถนะคะ เช่ารถไว้นะคะ เป็นรถยนต์ Toyota Prius เพื่อขับตรงไปที่ HAKUBA ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราไปไหนกันบ้างค่ะ
Comfort Hotel
Comfort Hotel คืนแรกนะคะ
NAGOYA
เรานอนกันที่ Comfort Hotel ดูสิ สมองมึนแค่ไหนยังไม่รู้เลยพักโรงแรมอะไรอ่ะเดี๋ยวเรา
นี่ยังเบลอๆอยู่เลยเนี่ย
เออเบอร์เบอร์อยู่ เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูกันที่ว่าเรามีลายอาหารอะไรน่ากินบ้าง เดี๋ยวไปตักมาก่อนนะ ลายอาหารจริงๆของกินเยอะมากนะคะ อันนี้แม่ก็ตักมาบางส่วน มันมีทั้งมีน้ำผลไม้ แล้วก็มีกาแฟ มีน้ำแข็งให้ ค
เอืา
อคนเยอะแม่ก็เลยยังไม่ได้เดินไปถ่ายนะคะ แล้วก็มีขนมปัง มีแพนเค้ก
thank you ครับ
Thank you แล้วก็มี scrambled egg มีฮอทดอก มีสลัด มีซีเรียล แล้วก็มีอะไรอีกตรงนู้นอีกอะเป็นพวกเหมือนกับซุปมิโซะ มีข้าว ข้าวธัญพืชใส่ ตอนลูกชายชอบมากเลยข้าวธัญพืช เพราะมันใส่พวกถั่วแล้วก็ข้าวโพดใช่ไหม
อืม
อันนี้ให้เดี๋ยวแม่ให้ดู ประมาณนี้ ประมาณนี้คือตักมาไม่หมด ตักมาแค่นี้ก่อน
อืม
เพราะว่าคนเยอะนะคะ ลูกชายบอกว่าให้ให้ไปตักไอตัวฮอทดอกตัวนี้มาเพิ่ม
น้ำส้มเนี่ย
อืม
เราจะกินน้ำส้ม
เอา
อืม
ก่อนนะ
เอา
อืมอร่อย
อืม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 ทำไมทำงั้นอ่ะ
แม่คะป๊าป๊าไม่เอาน้ำส้มให้
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดคนน้อย เดี๋ยวแม่เป้จะพาไปดูรายอาหารที่เป็นภาพ เดี๋ยว insert ให้นะมันเลอะอ่ะ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวต้องรีบไปขึ้นรถไฟ
ตอนนี้อยู่แถวๆนี้นะคะ กำลังจะไปเตรียมขึ้นชินคันเซ็นก็เลยมาซื้อเบนโตะร้านนี้นะ แล้วก็น้องซื้ออะไรให้น้องด้วยโตโตโรอะไรไม่รู้ น้องบอกต้องมีสักอันต้องมีสักอัน
ไม่รู้สีอะไร
ป๊าป๊าแกะชี้สีอะไร
เดี๋ยวเหรอ
เป็นเพื่อนเพื่อนโตโตโรหรือเปล่า
เดี๋ยวสิ มันต้องมีมันนี่
เขาเขาเขียนว่าเป็น neighbor อะ neighbor เพื่อนบ้านโตโตโร
มันมีหนึ่ง
ไม่รู้ตัวไหนกันแน่อะแต่ร้อยแปดสิบเยนแน่ เดี๋ยวมารอดูกันป๊าป๊าตัวอะไร
ว้าว
อะไรอ่ะ โอ้ยน่ารักน่ารักน้องไม่ค่ะน่ารักอ่ะ
ได้
น่ารักอ่ะ
น้องแม่ค้าได้สีนี้
โอ้ยน่ารักอ่ะลูก น้องต้องไปดูการ์ตูนโตโตโร่แล้วน้องจะได้อินกับเขาน่ารักมากเลย
มันทำอะไรได้อ่ะ
มันเป็นตุ๊กตาล้มลุก อ้าวล้มลุกทันที
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้เราออกมาจากโรงแรม Comfort Hotel นะคะ แล้วก็เดินมาประมาณไม่ถึงสิบนาทีแหละ ก็จะเข้าสู่สถานีรถไฟใหญ่ๆ เรียกว่าอะไรนะพ่อ
NAGOYA ไง
NAGOYA Station
มันชื่อเต็มๆอะไรไม่รู้
ชื่อ แล้วคือ NAGOYA Station นะคะ สถานีรถไฟใหญ่ๆ ตรงนั้นน่ะ มันจะมีที่ขายของกินเยอะมากนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป NAGANO เนาะ โดยนั่งตัว ตอนแรกบอกว่านั่งชินคันเซ็น แฟนเข้าใจผิดเนาะ อันนี้มันไม่ใช่ชินคันเซ็น มันจะเป็นเหมือนกับ Rapid อะค่ะ รถไฟที่มันเป็นแบบว่าวิ่งด่วนนะคะ เขาเรียกแวะ แวะตามจุดแวะน้อยแวะน้อยจอดน้อย
จอดน้อย จอดน้อย
จะเป็น Rapid นะคะ เรานั่งกันประมาณสามชั่วโมงนะคะ แล้ว
ก็หลังจากนั้นเราก็จะไปเอารถนะพ่อเนาะ ไปเอารถเช่า เดี๋ยวยังไงลอง ลองดู ลองดูว่าการขับรถครั้งแรกที่ญี่ปุ่นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ให้ดูว่ารถไฟที่เรานั่ง Rapid จะเป็นรถไฟแบบนี้ ต้องเรานั่งแบบเป็นจองก่อนนะพ่อเนาะ จองที่นั่งมา น้องไหมคะ ดูน้อง น้องนั่งสบายเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราเตรียม เตรียมซื้อเบนโตะมาด้วยนะคะ ที่สถานีมันจะมีให้ขายตามร้านต่างๆเยอะมาก เราก็คือเตรียมกินข้าวเที่ยงบนรถไฟกันเลย แล้วหลังจากนั้นเราค่อยลงรถไฟแล้วเราก็ไปเอารถกันนะคะ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're
ข้าวกล่องจ้า อันนี้ข้าวกล่องอูนางิ อันนี้เป็นขนมปังหมูทอดของไมเซน อันนี้คุ้นเคยนะ แล้วนี้ก็ข้าวหมูทอดไข่จ้า อยากใครอยากกินแล้ว ใครอยากกินแล้ว
ไหน
ใครกินอันไหน อันนี้ โอเค ป๊าป๊าข้าวหมูทอดป๊าป๊าเป็นยังไงอ่ะ
มายังไม่โรยน้ำตอนแรก นี่
โอ้น่ากินอยู่นะป๊าป๊า
น่ากิน แล้วก็มีน้ำน้ำราดแต่ว่าน้องมาทา
เออ เขาให้ราดน้ำตอนหลังสุดท้าย ใช่ไหม
ตอนได้กิน
ตอน
ตอนที่เราได้กิน
เขาจะใส่ตอนสุดท้าย อ้าว ข้าวลูกหล่นไปแล้ว ของลูกอ่ะ
ตอนไม่ตอนที่เราได้กิน
โอ้ซากุระเต็มเลยป๊าป๊า อูนางิอร่อยเลย หยุดไปเลย ขณะนี้นะคะ เรามาถึงกันที่ NAGANO แล้วเอ้ย
เอ๊ หนาว
ชายผู้ถือกระเป๋าคนเดียวสามใบ เขาทำได้อย่างไร และลูกชายหนาวไหม หนาวไหม หนาวไหมครับ โอ้โห แล้วดูแม่ ดูแม่ ลูกชายทำท่าหนาวมาก แล้วดูแม่แต่งตัวหนาวไหม ไม่หนาวเลย ไป แล้วเราจะไปยังไงกันต่อ เรายังไม่รู้นะคะ ว่าจะไปยังไงอะ เดี๋ยวแบบแม่ทำ vlog ถือไปให้ ป๊าป๊าไปซิจะไปยังไงต่อ มานะคะ หิ้วกระเป๋าสามใบ
You always give me you say you always start, always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. What we made the plan, we did not care. Was a mistake. What I
คันไหนของเรานะลูก
แค่นี้แล้วของเราจริง
อย่าไปดึงลูกเขาลูก
อันนี้ของเราของเรา
ครับ ตอนนี้อยู่ที่โตต้าด้วยนะคะนะครับ ลูกชายบอกว่าคันนี้รถของเรา <coughs> เดินมาเหนื่อยนะคะ ดูสัมภาระนะคะ
ไป
ตอนนี้ต้องการรถด่วน เพราะว่าดูนี่กระเป๋า เพียบเลยนะจ๊ะ ช่วย ช่วยรถมาเอามาสัก
ก่อนเป้ดูก่อน
คะ ดู
ใช่รถของเราอันนี้ไหม
น้องเป็นเจ้าของโตโยต้าเลนราคาเหรอลูกเสียงดังฟังชัดมากเลย
แม่ไปดูรถก่อนเอารถของเรา
นั่นของเราเหรอ ไม่ต้องเฝ้ากระเป๋า ไม่ต้องเฝ้ากระเป๋า
เนี่ยรถของเรา
ครับครับครับ นี่ไปช่วยป้าป๊าดูเอกสารไป
ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าครับ
เอามาช่วยกันดูเอกสารกัน
อันนี้อันนี้รถของเรา
มาเสียง
โอ้新しいプリウですか？
新しい方ですね。
โอ้ไทยではまだないですね。
ははは。
ああ。
じゃあよかった。
うん。ค่ายตรงนั้นนะพรีอูดรุ่นใหม่ นี่ อืมพรีอูดรุ่นใหม่นะครับ
รถเราจอดที่บ้านเราได้ไหม
เฮ้ย อ่า
ถ้ารถเรา
โอเค
ถ้ารถเราจอดที่บ้านเราได้ไหม
บ้านเราอยู่เมืองไทยลูก ตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นกันไง เราเอารถกลับบ้านไม่ได้นะลูกนะ
เอา
อ๋อ <laughs> รถเช่าลูก รถเช่า คือยืมเขาลูก ยืมแล้วก็ต้องคืนครับ นะครับ ยืมแล้วต้องคืน
เดี๋ยวเราไม่มีรถ
ใช่ใช่ สามขวบ พาลูกนั่งคาร์ซีทเรียบร้อยเรียบร้อยไหม ยกนิ้วโอเคหน่อยสิ โอเค โอ้โห คนนี้พร้อมมากอะมาดูป๊าป๊า เดี๋ยว กระเป๋าสามใบนี้ไซส์เท่าไหร่พ่อ ไซส์กระเป๋าเท่าไหร่
ยี่สิบหกอ่ะ
ยี่สิบหก ยัดได้นะ สามใบพีอูด โอเค
เราเอากลัวกันแตก
พี่เขาเป็นห่วง
ガラスなんでね、割れちゃうと、あれだから。
大丈夫かなอ๋อ อ๋อ โอเค ไม่มีรถแล้วนะ เหมือนแม่ขอถอยมาหน่อย
มีรอยนิดนึง นั่นเนี่ยแต่น้องบอกไม่เป็นไร
ตรงนี้เหรอ อืม สุดยอดเลยนะคะ เตรียมตัว let's go กันนะคะ
ป๊าค่อนข้างฟินนะครับฟินไหมครับป๊าป๊า
ไม่เห็นฟินเลย
ป๊าไม่ฟิน เพราะว่าทำไมในกล้องมันไม่สวยเหมือนตอนที่เราเห็นตอนนี้ข้างหน้ามันเป็นซากุระไปหมดเลยนะคะ
ตั้งไงเห็นตัวเสียบกูแล้ว
โอ้ซากุระต้นไม้ลูกสีชมพูข้างหน้านั่นน่ะ ป๊าป๊ากำลังขับรถส่วนแม่กับน้องเมคากำลังฟินว่าสองข้างทางมันเต็มไปด้วยซากุระตลอดทางเลยค่ะ
ตั้งไงสุกกูละ
ซากุระเอาน้องรู้ด้วยใช่เลย ซากุระเต็มไปหมดเลยครับป๊าป๊าตัวแข็งอยู่นะครับกำลังเกรงในการขับรถนะครับ
ซากุระอีกแล้ว
ส่วนเราก็บอกซากุระซากุระซากุระเต็มไปหมดเลย
เพราะอันนี้ความเร็วเกินครับ
กลัวความเร็วเกิน
กลัวความเร็วเกิน
โอ้ซากุระเต็มไปหมดเลยนะคะโอ้ยฟิน
พักรถปุ๊บ ก็จอดกันเลยนะคะ จุดพักรถแรกก็จอดเลย มันใช่จุดพักรถหรือเปล่า แล้วว่าอะไรอ่ะ น้องดีด้าเกินไปแล้วเราอ่ะ อย่าวิ่งไปตรงถนนนะเดินท่าอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
อ่า
โอ้ถือดีๆถือดีๆ
อ่าลองไปกิน
งำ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 
ไหนบ้าปะชิ
ตอนนี้นะมาจอดรถอยู่ข้างทางนะคะ เพราะว่าเห็นภูเขาแล้วโอ้ยตื่นเต้นมาก ใครตื่นเต้นกว่ากัน บนภูเขามีอะไรลูก
มีหิมะ
หิมะเต็มเลยใช่ไหม น้องไม่เคยเห็นหิมะนะครั้งแรกในชีวิตแล้วก็หนาวไหม <laughs> น้องไม่ออกไปถนนใหญ่นะ <laughs> โอ๊ยอะไรเนี่ยแค่เปิดประตูมามันก็สวยแล้วโอ๊ยมันสวยตาแตกแล้วโอ้ my god ตากล้องกำลังถ่ายรูปให้อยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ
สวย <laughs> มองไม่เห็นตากล้องมองมองไม่เห็นลูก ข้างหลังเป็นวิวภูเขา ภูเขาไฟไม่ใช่ ไม่ใช่ภูเขาไฟ ภูเขาระเบิดไม่ได้ เป็นภูเขาหิมะเต็มไปหมดเลย หิมะท่วมจอเลยไป
พรุ่งนี้น่าจะได้เล่นอยู่นะหิมะดูทรงละ
นี่คนอยากเล่นหิมะคือคนนี้ไปไปซื้อของกันก่อนลูกไป
ซื้อของเช็คอิน
แล้วก็เช็คอินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกันด้วย เดี๋ยวเราเรามาแวะที่ Family Mart ตรงนี้ เอ้ยวิวข้างหน้าสวยหรือเปล่า ไปดูซิน้องไม่ใครอย่าวิ่งลูกนะ อันนี้มาค่ะค่ะค่ะจับมือแม่ไว้ลูกมา โอ้ตรงนู้นก็สวย ตรงนี้คือวิวลอสันค่ะ ไม่ใช่ Family Mart ลอสัน เพราะข้างหลังมันเป็นหิมะ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปไว้ก่อน ค่ะค่ะอย่าวิ่งนะค่ะอย่าวิ่งนะลูกนะ เกาะเกาะขาแม่ไว้เกาะขาแม่ไว้อุ้ยสวยมากเลย พ่อสวยมากเลยอะ อ๋อ อ่ะยืนเท่ๆตรงนั้น